องคชาตมะเร็งบริเวณทวารหนักหรือมะเร็งในลำคอนั่นก็คือความสำคัญอย่างนึงครับที่ผู้หญิงเนี่ยควรจะต้องไปตรวจเช็คมะเร็งปากมดลูกมันก็คือวิธีการป้องกันนะครับวิธีการป้องกันนั่นก็คือการฉีดวัคซีนสวัสดีครับพบกับช่องหมอจูคู่หูชายไทย ผมหมอเข็มนายแพทย์ประศักดิ์เมืองครองวันนี้หมอจะมาเล่าให้ฟังถึงเจ้าเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งนะครับเชื้อตัวเนี้ยมันก่อให้เกิดปัญหาในผู้ชายผู้หญิงในเด็กนะครับทำให้เกิดโรคมะเร็งทำให้เกิดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เพื่อนๆพอเดาออกกันไหมครับว่าหมอจะพูดถึงอะไรเจ้าเชื้อไวรัสตัวเนี้ยมันชื่อว่า HPV ครับชื่อเต็มของมันคือ Human Papilloma Virus เชื้อตัวนี้มันมีหลากหลายสายพันธุ์มากเลยนะครับมันมีมากเกินหนึ่งร้อยสายพันธุ์เลยแต่เราจะแบ่งง่ายๆออกเป็นสองกลุ่มนั่นก็คือกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงและก็กลุ่มที่มีความเสี่ยงต่ำโดยเราจะแบ่งแยกกันเนี่ยโดยอาการของตัวโรคที่มันก่อให้เกิดนะครับในกลุ่มที่ก่อให้เกิดความเสี่ยงสูงเนี่ยส่วนใหญ่มันจะก่อให้เกิดโรคมะเร็งที่เรากลัวกันไม่ว่าจะเป็นมะเร็งปากมดลูกมะเร็งบริเวณองคชาตมะเร็งบริเวณทวารหนักหรือมะเร็งในลำคอในส่วนกลุ่มที่มีความเสี่ยงต่ำเนี่ยมันจะไม่ทำให้เกิดเชื้อมะเร็งนะครับแต่มันจะทำให้เกิดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ที่เราคุ้นกันก็คือโรคหูดหงอนไก่นั่นเองการติดต่อของเจ้าโรคนี้นะครับมันคือโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะครับอาจจะพบเจอได้บ้างนะครับในเด็กทารกที่แม่มีเชื้อแล้วเด็กคลอดออกมาแต่ส่วนใหญ่เกินกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยติดจากเพศสัมพันธ์ทั้งนั้นนะครับถ้าลองย้อนกลับไปดูเนี่ยโรคมะเร็งต่างๆที่หมอบอกไม่ว่าจะเป็นมะเร็งปากมดลูกมะเร็งองคชาตมะเร็งทวารหนักหรือมะเร็งในลำคอเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่เป็นช่องทางที่สามารถมีจากเพศสัมพันธ์ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ชายกับผู้หญิงก็เกิดมะเร็งในช่องคลอดตัวเชื้อเนี่ยก็ทำให้เกิดมะเร็งองคชาตได้ชายรักชายเนี่ยก็อาจจะเกิดมะเร็งทวารหนักหรือแม้แต่การทำ oral sex ก็ทำให้เกิดมะเร็งในลำคอได้ส่วนในอีกกลุ่มนึงนะครับคือกลุ่มของหูดหงอนไก่ก็เป็นโรคยอดฮิตอีกอันนึงนะครับอาจจะไม่ได้ก่อให้เกิดอันตรายหรือเป็นอันตรายต่อชีวิตอะไรแต่มันเป็นโรคที่ติดต่อง่ายนะครับบางคนเนี่ยผู้ชายมีเชื้อ HPV แล้วไม่แสดงอาการแต่เป็นพาหะนะครับมองภายนอกเนี่ยไม่รู้ว่าเขามีเชื้อพอไปมีเพศสัมพันธ์กันไม่ได้ป้องกันฝ่ายหญิงเนี่ยก็รับไปเต็มๆนะครับกลายเป็นได้รับเชื้อมาตัวผู้หญิงเองก็อาจจะเป็นหูดหงอนไก่ได้หรือถ้าอันตรายหน่อยก็อาจจะรับเชื้อไว้ปล่อยทิ้งไว้นานๆก็กลายเป็นมะเร็งปากมดลูกเลยก็มีนั่นก็คือความสำคัญอย่างนึงครับที่ผู้หญิงเนี่ยควรจะต้องไปตรวจเช็คมะเร็งปากมดลูกเพราะเราไม่รู้เลยว่าเราได้รับเชื้อนี้มาเมื่อไหร่แล้วมาพูดถึงการรักษาในเชื้อ HPV นะครับตัวมันเองเนี่ยเป็นเชื้อไวรัสมันจะไม่เหมือนเชื้อแบคทีเรียเวลาเราติดเชื้อต่างๆนะครับยาฆ่าเชื้อเนี่ยไม่สามารถใช้ได้การรักษาเชื้อไวรัสเนี่ยต้องรอให้ร่างกายกำจัดออกไปเองนะครับซึ่งในกลุ่มของเชื้อ HPV เนี่ยมันมีโอกาสที่ร่างกายจะกำจัดออกไปได้เองแต่ใช้เวลานานนะครับหลายคนเนี่ยอาจจะเป็นปีๆหรือบางคนติดตามไปเชื้อก็ยังอยู่ตลอดอันนี้ก็ตอบยากแต่ถามว่าที่เราชัดเจนกันเนี่ยมันก็คือวิธีการป้องกันนั่นก็คือการฉีดวัคซีนซึ่งวัคซีน HPV เนี่ยได้ประสิทธิภาพมากเลยนะครับผลของมันเนี่ยสามารถป้องกันได้เกิน เก้า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยแต่ก่อนเนี่ยจะเป็นวัคซีนสองสายพันธุ์นะครับถัดมาก็จะเป็นวัคซีนสี่สายพันธุ์ปัจจุบันที่นิยมที่สุดเนี่ยก็จะเป็นวัคซีนเก้าสายพันธุ์นะครับยิ่งสายพันธุ์ยิ่งมากเนี่ยมันก็จะครอบคลุมเชื้อ HPV สายพันธุ์ต่างๆที่ก่อให้เกิดโรคก็จะสามารถป้องกันโรคได้มากกว่าแต่ข้อควรรู้อย่างหนึ่งนะครับคนไหนที่เคยรับเชื้อหรือมีเชื้อติดอยู่ที่ตัวแล้วเนี่ยสามารถที่จะฉีดวัคซีนได้นะครับเพียงแต่ว่าตัววัคซีนเนี่ยมันจะไม่สามารถรักษาเชื้อ HPV สายพันธุ์ที่เราติดอยู่ในร่างกายได้แล้วอาจจะต้องรอให้มันหายเองแต่มันจะสามารถป้องกันสายพันธุ์อื่นๆที่เรายังไม่ได้รับมานะครับถือว่าก็ยังมีประโยชน์อยู่เพราะฉะนั้นถ้าฟังจากที่หมอเล่ามาแล้วเนี่ยตัววัคซีน HPV จะได้ผลดีที่สุดเนี่ยก็ต้องยิ่งฉีดเร็วนะครับปัจจุบันทางการแพทย์เราพบว่าสามารถฉีดได้ตั้งแต่อายุเก้าขวบเลยนะครับโดยอายุที่แนะนำเนี่ยจะเป็นในช่วง เก้าถึงยี่สิบหก ปีหลัง ยี่สิบหก ปีก็สามารถฉีดได้อยู่นะครับสามารถฉีดได้ถึง สี่สิบห้า ปีเลยแต่ข้อสังเกตคือยิ่งฉีดอายุน้อยยิ่งได้ผลดีอีกข้อหนึ่งก็คือยิ่งฉีดก่อนมีเพศสัมพันธ์ครั้งแรกยิ่งดีนะครับมันหมายความว่าการที่เราไปมีเพศสัมพันธ์มาแล้วเนี่ยก็มีโอกาสที่เราจะรับเชื้อ HPV มาแล้วนั่นเองโดยที่เราไม่รู้ตัวอย่างที่หมอบอกไปนะครับหลายๆคนเราไม่รู้ตัวโดยเฉพาะผู้ชายเนี่ยหลายๆคนกลายเป็นพาหะนะครับเพราะฉะนั้นนี่เลยเป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะครับที่ว่าทำไมผู้ชายก็ควรฉีด HPV เพราะว่านอกจากจะป้องกันการเป็นพาหะป้องกันให้แฟนเราติดเชื้อจากเราแล้วเนี่ยตัว HPV มันยังมีโอกาสทำให้เกิดมะเร็งในองคชาตได้เหมือนกันนะครับถึงแม้ว่าอุบัติการในการก่อให้เกิดโรคมะเร็งองคชาตเนี่ยมันจะน้อยมากๆก็ตามแต่ป้องกันไว้มันก็ดีกว่าแก้นะครับส่วนเรื่องประเด็นอายุในการฉีดเนี่ยถ้าคนที่อายุ เก้าถึงสิบสี่ ปีจะฉีดแค่สองเข็มนะครับแต่ถ้าอายุตั้งแต่ สิบห้า ปีขึ้นไปจนถึง สี่สิบห้า ปีเนี่ยอาจจะต้องฉีดสามเข็มซึ่งอาจจะทำให้ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นมากอีกหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นถ้ารู้อย่างนี้แล้วควรที่จะรีบไปฉีดนะครับหรือถ้าใครมีลูกเนี่ยให้ฉีดตั้งแต่เด็กก็จะยิ่งป้องกันไว้นะครับสุดท้ายเลยคือการฉีดวัคซีน HPV เนี่ยถ้าฉีดครบคอร์สแล้วนะครับถือว่าจบเลยปัจจุบันยังไม่มีคำแนะนำว่าจะต้องกลับมาฉีดซ้ำในทุกๆกี่ปีเป็นยังไงกันบ้างครับหวังว่าเพื่อนๆคงจะได้รับข้อมูลเกี่ยวกับตัวเชื้อไวรัส HPV แล้วก็วัคซีนวิธีการป้องกันมันไปอย่างละเอียดระดับหนึ่งแล้วนะครับใครสงสัยจุดไหนสามารถพิมพ์คอมเมนต์ถามได้เลยสุดท้ายถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับพบกันครับ
Wanna do is fly.